เขาบอกว่าวัตถุมงคลนะครับนะถ้าสวยแล้วนะครับนะจะมีผลต่อการตัดสินใจนี้ 100% แล้วถ้าสวยด้วยแล้วก็เลขสวยด้วยล่ะ นะครับแต่นี้จะเป็นนะครับมีดคุณพระปราบมารนะครับนะด้ามไม้ฝักไม้ขนาด5นิ้วนะครับสร้างปี63นะครับเป็นมีดที่หลวงพ่อดำริให้จัดสร้างเองนะครับนะตอกลายยันครูหลวงพ่อเทศวัดสาทะเลนะครับแล้วก็หลวงพ่อเนวัดหนองโพนะครับนะหลวงพ่อตั้งใจอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เป็นอย่างดีนะครับอยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้มีมีดดีๆไว้ใช้ถอนแก้กันนะครับถือว่าเป็นมีดที่ กลายเป็นมีดหลักไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะล่าสุดหมายเลข9ประมูลจบไปที่ 19,000 บาท คนที่ใส่ 20,000 นี่ไม่ทันนะ ดังนั้นเนี่ยเล่มนี้หมายเลข 1จ่าฝูงแม่ทัพนะครับซึ่งบรรดาเลขเทพเนี่ย
Wow.
เขายกให้เลข1เป็นเลขที่สุดยอดที่สุดดังนั้นคืนนี้ 2 ทุ่มไลฟ์สดทางช่อง YouTube นะครับแปะลิงก์ให้แล้วนะ จะจบเท่าไหร่นะครับเล่มนี้จะจบเท่าไหร่ จบเท่าไหร่ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือวัตถุมงคลเลือกใคร ไม่มียื้อไม่มีดึงไม่มีดันราคาไม่มีหน้าม้านะครับนะจบจริงประมูลจริงจบจริงนะครับประมูลด้วยความซื่อสัตย์นะครับนะบารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับใครยังไม่รู้นะครับฝากติดตามด้วยกันนะครับทางช่อง YouTube นะครับ นะ2 ทุ่มนะครับนะมาเจอกันนะครับลิงก์แปะไว้ให้แล้วนะครับนะใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับมาลุ้นกันคืนนี้นะครับสวัสดีครับ